สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับวันนี้พาทุกท่านมาชม สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่บ้านระเวียงอำเภอโนนนารายณ์นะครับ แสดงอยู่ที่ โรงเรียนบ้านระเวียงนะครับ ตอนนี้ บรรยากาศสดๆนะครับหน้าประตูทางเข้า นะครับหลังจากที่ เจอ อุปสรรคในเรื่องของฝนฟ้านะครับ ทำให้ต้อง เลื่อนเวลาแสดงนะครับจาก3 ทุ่ม ตอนนี้ เป็นเวลา5 ทุ่มนะครับ พี่น้อง FC ก็ นะครับพอฝนหยุดตกก็ กำลังทยอยกันมานะครับ
ใจ เธอหน้าแม่พอ
ยังไม่เข้าก็มีนะครับ
หากน้องที่ยังลำบากออกเดินตามฝันถวายสารวันให้คนที่หา
เนี่ย ก็ยืน ดูส ถานการณ์
ให้มีที่พึ่งที่พั
ด้านนอก นะครับ
งมีชีวิตดีกว่านี้
กำลังจะเข้ามาก็
ต้นทุนที่
มีนะครับ
คือใจดวงนี้
เดี๋ยวเราไปดู
อยากเป็นหมอ
ข้างในงานนะครับ
ลำจังทางแก่บุญมองสามยังนำสิ่งใจที่ บอกกับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้ สักสุนเก็บผ้าเก็บมีขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มา จอบอยู่หลัง เหมือนฟ้า บันดา
สนาม
ลฝันเอาย้อนมา
จะแฉะนิดหนึ่งนะครับ
ส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อของหัวหน้าวง เป็นที่ใจ พอยืนงงพอหัวหน้าวงน้ำเขาวงหมอลำ หัวหน้าคนทางอีลาพอลำขอลองได้บอกต่อไป พอได้อยู่พอแต่ว่าพอเก่งคือลำไว้ลำจา พอขึ้นว่าพ่อเพิ่นสิแม่ตาเด็กน้อยตาดำๆเรียนร้องเรียนก่อนก่อนลำเพื่อนหัวลำเพื่อนนี้
พื้นจะแฉะนิดหนึ่งนะครับ
FC นำเขา
เสื่อสาดที่ปูไว้นะครับเปียกฝน ช่วงนี้ กำลัง check sound นะครับ
หอบเอาความฝัน มา จอดอยู่หลัง ห้างเหมือนฟ้า บันดาลฝ่าฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อ
โทรหา
ผู้หัวหน้าวง
ขอโทรไลน์ก็ไม่รับสาย
ที่ดีใจ บอกยืนงง ไม่ได้ยินขอโทษด้วย วันนี้เหรอ
ก็เนี่ยมากับนิ้ง
หัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำ
มาเจอ
น้องได้บอกตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบอกเก่งจะล้างหวยล้างจา
กุลีชาแนลนะครับ อยู่ข้างในดิ
บอกคิดว่าพ่อ
อ๋อนั่งรออยู่ข้างในดิ
เพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำ
พอเห็นข้างนอกไหม
เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเทือมี
พออยู่ในนี่นะโอ้
FC นำเขา กราบลงตักลงฟ้า ให้ใจเชียร์หลานสาว หอบฝัน มาลัง หัน
ครับช่วงนี้ทุกอย่างพร้อมนะครับเวทีพร้อมสนาม นะครับพร้อมนะครับ อาจจะแฉะนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่เป็นปัญหา
ขอบคุณสายน้ำตาลดหาจ้ะ
นี่เป็นการ check sound ดนตรีนะครับเช็คการแสดงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
นะครับ พี่น้อง FC ก็
ขออนุญาตนะครับฝากไปยังพี่น้องที่
นะครับ กำลังทยอยกันเข้ามานะครับ
เข้ามาถึงกันแล้วครับจับจองมองหาที่นั่งกันให้เหมาะส่วนพี่น้องที่อยู่ภายรอบๆรีบเร่งเร็วไวเดี๋ยวจะมีเสียงอีก2 ผลงานเพลงครับ
คืนนี้อาจจะแสดงดึกไปนิดหนึ่งนะครับ
จบจาก2ผลงานเพลงนี้แล้วถ้า ท่านประธานเดินทางมาถึงพร้อมที่จะเปิดงานก็เรียนเชิญนะครับถ้าท่านยังไม่พร้อมไม่เป็นไรนะครับเราจะเปิดม่านทำการแสดงกันก่อนนะครับเพราะฉะนั้นอีก2ผลงานเพลงเท่านั้นครับ
โอเคสองผลงานเพลงนะครับที่พ่อยุทธ ได้ประกาศไปสักครู่นะครับ
เข้ามาเด้อจ้า แสดง100%เด้อค่ะเด้อมื้อนี้
เสียงอีหลาอุ๋งอิง
แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้ห้ำให้ ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสั่งลืมน้องได้ นัดกันปีนี้สิมาพ่อเบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสั่งลืมไหล ปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพอปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นฮอดไง นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพออายวันได้ฝากหัวใจมันพอภาษาในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาไปนั่งหน้าหาดเบิ่งหมอลำที่ว่าพอใจ บอกพอกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับอายทางเฟซทางไลน์โทรหาทุกวันจนน้องงานยากฝากใจหอดมือกับอายเงียบหายหรือว่าอายนั้นลืมไปยัง น้องตั้งตารอและพอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังบ่มาตัวให้ทาอยู่ลองลองผู้สาวปากขาดยิ้มนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคและน้ำตาน้องฟังได้ยินเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องยังน้องน้ำตา อายเพราะตั้งใจมาหลอกอายบ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่โพดวิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงไปมีเฟซเกียใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา อยู่ฝั่งแม่โขง น้องตั้งตารอและพอมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจึงบ่มาตัวให้อาย ลองผู้สาวปากขาดอย่างนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องฟังได้ยินเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องยังน้องน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักว่าตัวให้น้องท่าบ่มาจอยบ่พูดวิสัยไอ้จบกันไปแบบไม่มีคำลาขอแจ้น้ำตาหน้าแสงไปมีแฟนเกียใจเมื่อออกพรรษ พอคิดสัญญา ฝากแม่โค
ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าจะเล่น2เพลงไม่2เพลงแล้วนะครับเพราะนั้นตอนนี้ดึกแล้วผลงานการแสดงของห้องก็สิได้เริ่มขึ้นแล้วเนาะนะครับหลายสิ่งหลายอย่างในสเต็ปผลงานการแสดงชุดนะครับหรือการแสดงบางช่วงเราอาจจะตัดออกเพราะว่าด้านหลังเวทีตรงที่เวทีเขาอยู่นี่นะครับเป็นแอ่งน้ำพี่น้องนะครับเด็กๆแดนเซอร์ไม่สามารถที่จะวิ่ง เวทีฝั่งทางซีกซ้ายได้ขวามือของผู้ชมเนาะเพราะตอนนี้เป็นแอ่งน้ำเกรงว่าจะเกิดไฟช็อตนะครับหรือรองเท้ามันถ่วมประมาณเกือบเคืองแข็งพี่น้องเนาะนะครับก็เลยตัดช่วงความสวยงามออกเป็นบางช่วงเพราะฉะนั้นความสนุกความบันเทิงก็มีให้กับพี่น้อง FC แฟนคลับต้องขอประทานอภัยนะครับเนื่องจากฟ้าฝนมาหนักพอสมควรนะครับนับจากนี้ก็คงจะไม่มีแล้วนะครับงานวันนี้เป็นงานสำคัญ ของทางพี่น้องชาวระเวียงขอบคุณทีมงานผู้จัดทุกท่านนะครับขอบคุณเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตผู้สรรสร้างให้กับงานนี้ขึ้นมาขอบคุณท่านผู้อำนวยการสถานศึกษาท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้กับเราขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ เครื่องดื่ม